สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ downgrade นะครับซอฟต์แวร์สมาร์ทโฟน HUAWEI นะครับแบบ fix version หรือว่าเลือกเวอร์ชันตามที่เราต้องการนะครับสำหรับใครที่ใช้เครื่องสมาร์ทโฟน HUAWEI น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับวิธีการ downgrade ซอฟต์แวร์เนี่ยหรือว่าอัปเดตซอฟต์แวร์เราสามารถใช้โปรแกรมตัว HiSuite ได้ เจ้าตัว HiSuite ตัวนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้จากในส่วนของตัวหน้าเว็บไซต์ต่างๆได้เลยนะครับพอพิมพ์ไป HiSuite ปุ๊บมันก็จะลิงก์เข้าหน้าเว็บไซต์ HiSuite ให้เราดาวน์โหลดเลย ก็มีทั้ง for Windows และ for Mac นะครับแต่คราวนี้ในส่วนของตัว HiSuite เวอร์ชันธรรมดาเนี่ยมันจะดาวน์โหลดเขาเรียกว่า downgrade นะครับซอฟต์แวร์ได้แบบข้ามเวอร์ชันเท่านั้น เช่นเราอัพจาก EMUI เวอร์ชัน10 เป็นเวอร์ชัน11 เราจะดาวน์ลงมาถึงจะได้ แต่ถ้าเป็นแบบ fix version เราต้องการที่จะเลือกเวอร์ชันจะไม่สามารถเลือกได้ ดังนั้นต้องใช้วิธีการนี้ โดยใช้เจ้าตัว HiSuite Proxy นะครับ โดยในส่วนของตัวนี้จะมีไฟล์ที่ใช้ก็จะมีตัว 3 ไฟล์นี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวFirmware Finder นะครับ แล้วก็ HiSuite เวอร์ชัน10.0.0.510 นะครับ แล้วก็ HiSuite Proxy นะครับ ถ้าใครติดตั้งเวอร์ชันที่เป็นปกตินะครับของ HiSuite ให้เราทำการถอนการติดตั้งออกก่อนนะครับ แล้วค่อยติดตั้งเวอร์ชัน HiSuite อันนี้ลงไปนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราติดตั้งเวอร์ชัน10.0.0.510 OVE ไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่ชัวร์นะครับ อยากรู้ว่าใช่เวอร์ชันที่ต้องการหรือไม่ก็เข้ามาที่ตัว HiSuite กดนี้นะครับ แล้วก็กด about มันจะบอกว่าเป็นเวอร์ชันอะไรเห็นไหมครับ อันนี้ถูกแล้วนะครับ คราวนี้ผมติดตั้งตัว HiSuite เวอร์ชันตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ไปที่ในส่วนของตัวสมาร์ทโฟนก่อนดีกว่า ไปที่สมาร์ทโฟนนะครับ สมาร์ทโฟนตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูว่าตอนนี้เวอร์ชันของผมเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ เป็นเวอร์ชัน1เวอร์ชัน10.1.0.158 นะครับ สมมุติผมจะ downgrade ไปเวอร์ชันที่ต่ำกว่านี้นะครับ ต่ำกว่า 158 นะ หรือว่าต่ำกว่าหรือว่ามากกว่าก็แล้วแต่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปที่เวอร์ชันต่ำกว่าให้ดูนะฮะ ตัวนี้รหัสรุ่นของผมเป็นรุ่น ELS NX9 นะครับนะเป็นโมเดลนะฮะ แล้วก็ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราไปที่ในส่วนของตัว Aura Store นะครับ ให้เราติดตั้งตัว Firmware Finder ลงไปนะครับ Firmware Finder ตัวนี้เวอร์ชันโทรศัพท์มือถือลงไป แต่ถ้าเรารู้เวอร์ชันที่เราต้องการแล้วเราไม่ต้องดาวน์โหลดตัว Firmware Finder มาติดตั้งบนโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ แต่ว่าผมจะทำเพื่อความชัวร์นะครับ ดังนั้นเนี่ยการ downgrade เวอร์ชันตัวนี้มีความเสี่ยงนะครับ อาจจะเกิดความเสียหายกับสมาร์ทโฟนของท่านได้ ผมไม่รับผิดชอบ ผมไม่เกี่ยวข้องนะครับ ถ้าบอร์ดพังแล้วคุณจะมาโทษผมไม่ได้นะครับ อันนี้มีความเสี่ยงนะ ศึกษาดีๆก่อนนะครับอ่ะเปิดมานะครับ กดอนุญาตนะครับ แล้วก็กดโอเคไปโอเคไป แล้วก็กดที่ ELS หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะลองไปเลือกเวอร์ชันที่ต้องการนะครับ ผมจะเอาเวอร์ชันที่ต่ำกว่า 158 ผมจะเอาที่เวอร์ชันที่ต่ำกว่า 158 นะครับ เดี๋ยวผมเลือกเวอร์ชันที่ผมต้องการเลยผมจะเอาเวอร์ชัน154 ละกันนะครับถ้าใครจะ Downgrade สำหรับตัวลง GMS ก็เป็นเวอร์ชันต่ำกว่านี้ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเวอร์ชัน142เดี๋ยวผมไปเวอร์ชัน142 เลย หาเวอร์ชัน142 ก่อนนะครับ มันเยอะมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องดูดีๆนะครับ เวอร์ชัน142ผมเจอแล้วเวอร์ชัน142 นะครับ ตัวนี้นะฮะ เอาที่เป็นตัว Full OTA นะครับ อันนี้ที่ไฟล์เยอะ 4.6 นะฮะ ก็แตะเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ รอโฆษณาหมดก่อนแล้วค่อยปิดนะครับ เพราะว่าแอปฟรีมันมีโฆษณานั่นเองนะครับ โอเค ปิดโฆษณาไปนะครับ หลังจากนั้นกดที่เช็ค Firmware Access ตรงนี้ นะครับ แล้วก็กดเช็คเลย แล้วกดอนุญาต แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาจะเช็ค กดเช็คก่อน นี่เขาบอกว่า firmware approved for install เนี่ย ตัวนี้สามารถติดตั้งได้นะครับ ดังนั้นพอรู้แล้วว่าเจ้าตัวนี้มันสามารถใช้งานกับเครื่องเราได้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะฮะ ให้เราไปที่ในส่วนของตัว เปิด HiSuite Proxy ตัวนี้ผมแตกไฟล์ไว้แล้วนะครับ เปิดเจ้าตัว HiSuite Proxy ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ลบในข้อความในช่องออกให้หมดเลยนะครับ ลบให้หมดทั้ง ข้างหน้าและข้างหลังนะครับ ลบออกให้หมดเลยนะครับ โอเค ลบหมดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราไปที่ตัว ตัวนี้จะเป็นตัว Firmware Finder เวอร์ชัน com นะครับ exe ก็เปิดเข้ามาติดตั้งลงไปนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรา ไปที่ในส่วนของตัว Common Base ตรงนี้ หลังจากนั้นก็พิมพ์ไปนะครับ เมื่อกี้ผมไปแล้วรุ่นคือ ELS ขีดนะครับ NX9 นะครับเรารู้อยู่แล้วว่าเครื่องเราเวอร์ชันอะไรก็ดูตามนั้นนะครับ รุ่นอะไรก็ลองดูแต่รุ่นไม่เหมือนกัน แล้วก็ไปหาเวอร์ชัน142 142 วันที่ 17 เดือน 6 นะครับ วันที่ 17 เดือน 6 ไหม 17 เดือน 6 เอาเวอร์ชันให้ตรงกันนะครับ บอกเราเช็คแล้วเวอร์ชันนี้ได้ นี่ 17 เดือน 6 เจอแล้วนะครับ ก็อันนี้ 17 เดือน 6 นะครับ เราก็เลือกไปที่ไฟล์ list ตรงนี้นะครับ แตะคลิกเข้าไป แล้วก็คัดลอกตัว text ทั้งหมดออกมานะครับ คัดลอกมาวางไว้ช่องข้างหน้าสุดของตัว URL ตรงนี้ แล้วก็กด คลิกออกไปนะครับ แล้วคราวนี้ในส่วนของอีกอันหนึ่งนะครับ ให้เรามาช่องหน้าสุดช่องเฟิร์มแวร์ตรงนี้เวอร์ชันให้คลิกขวากด Copy นะครับ แล้วก็กดวางที่ช่องด้านหลัง กด Ctrl V เลย แล้วกด Point Version นะครับ หลังจากนั้นกด Set Up แล้วก็กด Yes แล้วก็รอสักครู่หนึ่งเขาจะรันให้นะครับ แล้วมาลองดูว่าตัวนี้สามารถใช้ได้หรือไม่นะครับ โอเคนะครับ check finish you can เนี่ยครับ install now นะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้ ถ้ามันขึ้น fail นู่นนั่นมันอาจจะฟ้อง error มานะครับ ส่วนมากจะเกิดจากการติด firewall ก็ไปปิด firewall ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรา คลิกออกไปเลยนะครับ คราวนี้ ย่อมาก่อน ย่อมาก่อน คราวนี้ให้เราไปที่ในส่วนของตัวโทรศัพท์มือถืออีกครั้งหนึ่งสมาร์ทโฟนเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ไปที่ในส่วนของตัวการตั้งค่า แล้วช่องค้นหาตรงนี้ให้พิมพ์ว่า HDB HDB ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดอนุญาตเชื่อมต่อผ่าน HDB แล้วก็เปิดตรงนี้ไว้นะครับ ถ้าใครยังไม่เปิดครั้งแรกมันไม่ได้เปิดอยู่แล้วนะครับ แต่นี่ผมเปิดไว้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เอาสาย USB เสียบเข้ากับโทรศัพท์มือถือเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนแถบแจ้งเตือนลงมานะครับ ผมจะไม่เชื่อมต่อนะ เดี๋ยวเลื่อนแถบแจ้งเตือนลงมานะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของตัวที่เป็น ตรงนี้ครับ ตรง USB ตัวนี้เลือกเป็นโอนถ่ายไฟล์นะครับ พอเลือกเป็นโอนถ่ายไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้นะฮะ ในส่วนของตัว มันจะให้ใส่เลขนะครับ นี่ครับ ก็ไปออกเอาเลขตัวนี้มา ครับมันจะอยู่ที่หน้าหลังสุดนะครับ มันจะติดตั้งตัว HiSuite ตรงนี้ขึ้นมาให้เราอัตโนมัตินะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เอาเลขมาใส่นะครับ 31354076 นะครับ 31354076 นะครับ กด connect ครับ เชื่อมต่อ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราทำการกดอัปเดตตรงนี้ เขาจะเช็คเวอร์ชันให้เรา ก็จะเจอเวอร์ชันที่เรา fix ไว้เห็นไหมครับ เวอร์ชัน142 10.1.0.142 ข้อควรระวัง แบตเตอรี่ต้องไม่ต่ำกว่า 50% นะครับ แล้วก็เช็คให้ดีว่าในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กเราแบตเตอรี่เพียงพอหรือคอมพิวเตอร์เราแบตเตอรี่เพียงพอไหมนะครับ แล้วก็ถ้าบ้านใครมีปัญหาเรื่องไฟพยายาม เช็คดีๆนะครับ อย่าให้มันดับไป อย่าให้มันมีปัญหาไป เพราะว่าอาจจะทำให้บอร์ดพังได้ หลังจากนั้นกดอัปเดตเลย กด agree แล้วก็รอนะครับ อันนี้อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาจะดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์นะครับ ขนาด 4 กิกกว่าๆนะครับ แล้วก็ติดตั้งให้นะครับ จะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของบ้านท่านแล้วนะครับ ตัวนี้รออย่างเดียวนะครับ เขาจะทำการดาวน์โหลด แล้วก็ install ให้เท่านี้เอง พอ install เสร็จนะครับ ไม่มีอะไรผิดพลาดเปิดขึ้นมา เราจะได้เวอร์ชั่นตามที่เราต้องการนะครับสำหรับใครที่จะ downgrade เพื่อลง GMS ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ ส่วนเวอร์ชั่นไหนก็ลองไปเช็คดูอีกทีหนึ่งว่าเราเวอร์ชันติดเครื่องเราเวอร์ชันอะไร แล้วก็ไปดูตามเพจต่างๆ หรือว่าในคลิปอื่นๆก็ได้ เขาอาจจะสอนไว้ว่าถ้าคุณจะติดตั้ง GMS ต้องใช้เวอร์ชันไหนนั่นเองนะครับ อันนี้รออย่างเดียวเลยนะฮะ ตอนนี้นะครับก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้สมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์เนี่ยมันก็เลย disconnect จากเจ้าตัว HUAWEI Share ออกไปนะครับ เดี๋ยวมัน restart เครื่องกลับมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการ เชื่อมต่อ HUAWEI Share อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดให้สมาชิกได้ดูนะครับ ว่าตัวนี้มันสามารถ downgrade เป็นเวอร์ชัน10.1.0.142 ตามที่เราต้องการได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะฮะ เดี๋ยวรอดูนะครับ เมื่อมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เปิดให้ทุกคนได้ดูกันว่าตัวนี้มันสามารถ downgrade ไปเวอร์ชันที่เราต้องการได้แล้ว ตอนนี้เขากำลังทำการติดตั้งแพ็กเกจบนสมาร์ทโฟนอยู่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผม reconnect เข้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเฟิร์มแวร์ที่เรา downgrade ไปนะครับ ใช่เวอร์ชันที่เราต้องการหรือไม่ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชัน 10.1.0.142 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นเวอร์ชันที่เราต้องการนะครับ เมื่อกี้นะครับผมฝากไว้นิดนึงนะครับ ตอนที่หลังจากเขาดาวน์โหลดและติดตั้งเสร็จ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของตัวซอฟต์แวร์บนสมาร์ทโฟนนะครับ ตอน reboot มาเนี่ย มันจะค้าง แล้วมันก็ reboot ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง มันไม่ยอมขึ้นหน้าหลักนะครับ ให้เราวิธีการนะฮะ ให้เรากดปุ่มเสียงนะครับ ค้างไว้ แล้วก็เข้าไป reset รอบหนึ่งนะครับ พอ reset เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดพิมพ์ไปว่า yes หรือว่า yes นะครับ พอ reset เสร็จแล้วมันก็จะบูตเข้ามาให้เราหน้าปกตินั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ downgrade ซอฟต์แวร์แบบ fix version นะครับสำหรับใครดูคลิปนี้แล้วนะครับ คิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Love Gadget ผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เมื่อมีคอนเทนต์หรือว่าคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ก่อนใครสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ